ช่วง
กูเหมือนมีเลือดด้วย
ล่าท้าผี คุณผาคุณหน้าตาคุณเป็นไรครับ
ดูดิมีเลือดด้วย
มีประจำเดือนนะเนี่ยเราเนี่ย
ห้องอะ
โอเคนะวันนี้เราต่อ part สองครับใน map ที่ชื่อว่าอะไรนะครับผม
หน้าห้าสิบเอ็ด
ตีห้าห้าสิบเอ็ดนะครับ
อารีฮะอารีนาพอควาย
เอาล่ะ โอเคนะวันนี้เราจะมา ย้อนยุคกันนะครับว่าผมจำได้ว่าผมมีคีย์การ์ดอยู่
ทางแล้วเว้ยเพื่อน
อ้าวผิดทางเหรอ โอเคครับ อาจจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับ ซึ่งใช่เลยครับว่าผมนี่ไว้อยู่ครับ resource pack ไว้อยู่นะครับ เฮ้ย เย็ดเคเฟี้ยวว่ะ ใส่กล้องนี่ด้วยอ่ะ
แต่พอกูใส่กูขาวโพลนเลย
โอเคนะมาต่อจาก part ที่แล้วครับ ไม่ใส่ resource pack เลยไม่รู้ครับว่าเกิดอะไรขึ้น
มึงเลยไม่รู้เลยเกิดอะไรขึ้นกับกูไอ้ห่าน
เอาใช้แฟลชไม่ได้ครับคุณผา
ตามมานี่ตามมานี่
คุณผาครับ
ตามมานี่เจอทางนี่มานี่เร็ว
เฮ้ยผมมองคุณผาไม่เห็นอ่ะ
เร็ว
ก็ไม่เห็นคุณนะครับ ผมจะไปหาคุณได้ไงเนี่ย
อืมกูอยู่ด้านหลังเนี่ยกูอยู่ด้านหลังเนี่ย
อ๋อ ก็คุณคุณแหลกอะครับ คุณต้องเข้าใจ
มานี่เร็ว
แล้วตัวมึงก็ดำด้วย เฮ้ยโอ้มีทางขึ้นด้วยเหรอเนี่ย
ดัง โอ้โหแหลกแหลกนี่ไง
เฮ้ย คุณผาครับใช้แฟลชดิครับ เอาได้
ไม่เปิด
เอาเฮ้ย ค้าง
เดี๋ยวมึงเข้าไปก่อนเลย
What the ค้าง ค้างออกจากเกม ชิบหาย
เฮ้ยมึงอย่าทิ้งกูไว้ดิ
โอเคครับท่านผู้ชม เอาได้แล้วอ่ะ เอาได้แล้ว
เร็วมาหันหลังไปไหนมึงอะ
ถอดกล้องแม่งเลย
เร็ว
นี่ครับมีกล่องครับ นี่คีย์การ์ดอีกแล้ว โอ้แม่งมืดมาก
เร็วดิมาเจอของดีเลย
โอเค เฮ้ยมีกล่องตรงนี้อยู่อ่ะ โอเค
นี่กูกลัว
นี่ครับผมได้คีย์การ์ดมาแล้ว นี่ไงจำได้แล้ว ทางไหน เฮ้ยมีทางขึ้นด้วยครับ
เดี๋ยวเขา
เฮ้ย
เฮ้ย
อีห้า
ไอ้กอง มึงอยู่ไหนเนี่ยเติ้ล
กำลังขึ้นไปครับ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ เห็นนั่นไหมครับ ฮิโร่เบสครับ
เอ้ยเอ้ยกูได้อะไรมาวะไวเติ้ลดูดิกูได้นี่มาว่ะ
ได้แล้วครับ
กูได้กูได้กูได้โบมาว่ะ กูได้อาก้ามาดูดิ
เอ้ยขอขอกระบอกหนึ่งขอกระบอกหนึ่ง
มันได้กระบอกเดียวดิ
ไหนไหนขอขอไหนขอไปด้วย
แต่มันเป็นธนูดิเอาลูกไปไป
อ๋อ นะครับ ขอขอนี่ เอา
แต่ประเด็นมันก็เป็นธนู
เอ เค มาครับคุณผาครับตามผมมาครับ
เอานี่มึงจะถูกเลย
เฮ้ยมันมีชั้นใต้ดินด้วยเหรอ
ไม่ไม่มี
แล้วนี่ชั้นอะไรอ่ะ เปิดกล่องดิ มีอะไร
ตอนเรามาข้างล่างมันไม่มี
นี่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 มันมีสามชั้นนี่หว่า กลับดีกว่าครับ
จะหลอน
เจอกันทางออกครับคุณผา
มันกูขอโกยแนบไปก่อนดีกว่า
เฮ้ยเสียงอะไร เสียงแห่ แห่
อย่ามึงอย่าทำให้กูกลัวดิกูยิ่งกลัวอยู่นะมึง
ก็ผมได้ยินอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทางออก เฮ้ยไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวก่อนเราน่าจะกลับไปที่เดิมก่อนอ่ะ เพราะว่าผมมีคีย์การ์ดอยู่ ซึ่งว่าเป็นคีย์การ์ดที่แบบ น่าจะมาเปิดประตูได้นะผม เพราะว่าตอนแรกตอนที่เรามาจะมี เฮ้ยเอ้า อ๋อตกใจ ประตูหาย เฮ้ยผ่าครับ
อะไร
มันเปิดอ๋อ มันตอนแรกมันไม่มี resource pack นี่หว่า โอเค โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ครับทางนี้ครับ
ไม่มีอะไร
อ้าว ทางตัน อ๋อไม่มีทางครับ แสดงว่าเราต้องกลับไปทางเดิมเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ๋อ กลับไปทางเดิมครับคุณผา
กลัวครับ
คุณไม่ต้องกลัวครับตราบใดที่คุณยังมีผมอยู่
ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่เนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เราต้องร้องเพลงสยบความกลัวครับ ไอ้รูวิวรูวิวหรือช็อตกัน ลงลงไปอีกทีครับ มันอาจจะมีประตูที่เรายังไม่ unlock เออ กูว่ามันทางตันจริงด้วย
มึงอย่าทิ้งกูไว้คนเดียวดิ
กล กลไกแบบ แบบนี้น่ากลัวมากนะครับ สิ่งสิ่งสถิตอยู่ณที่นี้ก็แรงมากนะครับ
นีน่าห้าสิบเจ็ดน่ากลัวมาก
ยังขนลุกเนี่ย ขนลุกไม่ใช่เราเปิดแอร์ด้วยเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชมครับ อาจจะมีเสียงเหมือนเดิมครับ ผู้ใหญ่บ้านผมครับเขาอยู่ อันนี้เรามาแล้วนี่หว่า เฮ้ย ยัง คุณผาครับ คุณผาไปไหนครับ คุณผาตามผมมาเดี๋ยว
กูกลัว
นี่ครับ ผมกำลังออกแล้วเนี่ย เฮ้ย โดนตบ อ้าว ผิดทาง อ้าว เฮ้ย โดนตบ อ้าว เฮ้ย โดนตบ
กูอยู่ไหนอ่ะ
ผมโดนใครตบไม่รู้ครับ อาจจะเป็นบั๊กของเกมที่คุณตบผมไว้ก็ได้ มาทางเดิมครับที่เราเปิดรายการ part สองครับ ผมว่ามันต้องมีสักประตูนึงที่เราต้องเปิดได้ครับ เฮ้ย ผมจำได้อยู่ว่าไอ้คีย์การ์ดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนวะ มันต้องมีทางหนึ่งเดียว นี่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  อ้าวไม่ใช่ อันนี้ที่ไปเอาคบเพลิงนี่ว่ะ แล้วก่อนนะ ผมจำได้ครับคุณหมา ผมแบบ คีย์การ์ดนี้นี่ไง อ๋อไม่ใช่ อันนี้มันหกเจ็ด คุณผาเปิดไฟที่ไหนครับ อืม
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยกูได้คีย์การ์ดมาว่ะ
คุณผาครับ มาเร็วครับ เราเจอทางสวรรค์แล้วครับ มาเร็วครับ
ไหนอ่ะ
คุณผาครับเร็วดิครับ คุณอยู่ตรงไหนครับ คุณผาอยู่ไหน
เฮ้ย อยู่ตรงนี้มันมีหัวคนเยอะๆ
อ๋อ แต่ว่าเดินผ่านกันมาแล้วเนี่ย โอ้คนเยอะๆที่มันเป็นห้องขังคุกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
นี่ไง เปิดแฟลชดูครับ
ไม่รู้อะ
เปิดแฟลชดูครับ เงียบ
ผมเห็นคุณ รอผม รอผมด้วย
ผมผ่านครับเร็วๆสิครับมันมีปุ่ม เร็วๆ อ้าว หลุดขออภัยครับหลุดอีกแล้วครับ
มึงจะหนีกูหลุดหนีกูไปถึงไหน
โอเคครับเข้ามาแล้วครับ คุณผาครับมาเดี๋ยวครับ
อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยทำไมตัวผม อ๋อ นี่บั๊กจนเห็นตัวตัวเองเหรอเนี่ย มาห้องขังคุกเหมือนเดิมครับคุณก็เดินสุดทางอ่ะ มันจะมีประตูอยู่อ่ะ
ที่มันมีหัว ที่มันมีหัวคนเรียงสวยๆป่ะ
เออ เฮ้ยนี่ผมบั๊กนะ เน็ตเน็ตคุณกากมากคุณใช้เน็ตโทรศัพท์เนี่ย
นี่ไงกดปุ่มเลยป่ะเนี่ย
นี่ครับใช่ครับ เอ้า คุณ ต่อยผมทำไมครับ
เรายังไม่ทันต่อยอะไรเลย
เฮ้ย โหนี่แบบผมค้างมาก เอ้า เฮ้ย เอ้า เฮ้ยเฮ้ย ค้างจนเกินไปแล้ว กดทับ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อ๋อมันเป็นลิฟต์ครับ
โอ้ยเลือดลดด้วย
เป็นลิฟต์เป็นลิฟต์เป็นลิฟต์ เฮ้ย เฮ้ย
ตัวอะไร
คุณผาอยู่ไหนอะ
มึน
เสียงเมื่อกี้ทุกคนอาจจะคนทุกคนคงไม่ได้ยินใช่ไหมครับ
น่ากลัวมาก
คุณได้เสียงอะไรไหมครับที่ผมแบบ
เสียงเมื่อกี้น่ะ
ไปกันดีกว่าครับ
แต่กูตกใจเสียงเสียงบนลิฟต์อะ
โอ้น่ากลัวมากครับเอ้ยเจอคีย์แล้วครับ
ตอนนี้กูดิ หวาดเสียวก๋วยเตี๋ยวโดมากเลย
คุณโหคุณผ่าวิพากษ์วิจารณ์เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ไงคีย์ห้องนี้
มึงเข้าไปก่อน มึงเข้าไปก่อนเลย
เฮ้ยเข้ามาดิ ไม่มีอะไรต้องน่ากลัวหรอก มีอะไร
เจอคีย์ว่ะ
แฟลชแฟลชกับคีย์เหรอ ไปครับ ใช้แฟลชหน่อยครับ
นี่ไง
อ๋อคีย์
ชีวิต
คงคิดผิดอย่างแรง
นี่เข้าได้ปะ
นี่ครับมีห้องครับ โอ้ยโอ้ย นี่ครับเจอคีย์แล้วครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าเอ้ย ตกใจ เฮ้ยคุณผาครับอันล็อกเหรอครับ
อุ้ย
เฮ้ยมันทางยาวอ่ะ
ชีวิต
คงคิดผิดอย่างแรง เฮ้ยทำไมมันเดินช้า
What is that?
คุณ
คุณต้องการอะไร
ฮะพิมพ์ดิพิมพ์ดิ
อุ้ย
อะไรอะ อะไรอะ
วิ่งดิ
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย เฮ้ย
วิ่ง หนีดิรอพ่อตายเหรอ
หนีไปไหนอะ
วิ่งดิ
วิ่งทางไหนอะ วิ่งวิ่งวิ่งไม่มีแฟลช
กูมีแฟลชไว้ใช้แฟลชแม่ง
เฮ้ยผมมองอะไรไม่เห็นเลย
มันบอกให้เราออก
ฮะ อะไรวะ
มันบอกให้เราออกไปจากที่นี่
ไปแล้ว แล้วทางไหนอะ เฮ้ยผมเจอทาง
เฮ้ย
เฮ้ยผมเจอทาง อุ้ยแฟลช คุณผา
อะไร
อยู่ไหนอะ นี่ กูโปรแม่งเลย เห็นแสงนิดนิด
บอกอะไรมึง
โปรไม่ธรรมดา โอ้ยค้างค้าง อ้าว คุณผาอยู่ไหนอะ โอเค
ทางไหน
ทางนี้ครับขึ้นไป ทำไมมันมืดจัง เฮ้ย
เดี๋ยวเราห้ามกลัวเว้ยเราต้องเดินต่อไป เสียงอะไรก็ไม่ว่า
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน อกลมกูขายเข้าไหล
แบบนี้น่ากลัวจริงครับ ก้มหน้าไว้
เฮ้ย
เราต้องก้มหน้าไว้
มึน เฮ้ยเฮ้ยอย่าค้าง
ก้มหน้าไว้
อย่าค้าง ผมค้างครับคุณผา
เฮ้ย มันที่ไหนวะเนี่ย
ส่งข้อความส่วนตัวคุณ ตัวหาคุณ
มันบอกให้รันเอาเว
รานเอาเว รอผมด้วยดิ
วิ่งดิ มึงอยู่ไหนอ่ะ
เอาคุณขึ้นไปแล้วเหรอ
เออ
เราขึ้นไม่รอเลยอ่ะ
เร็วดิรันไปเว้ย
อีบ้า ไปไหนอ่ะ
มันบอกให้ run away กูก็ run ไปก่อนอ่ะ
เดินตามถนนนะครับเดินตามถนนเอามีขวาขวาร้ายซ้ายดี ไปทางนี้แล้วกู
กูตรงแม่งแล้ว
ไปไม่ได้
มีทางออก
เฮ้ย
เย้
ดื้อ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 เฮ้ยรถกี่คัน
รถ เย้เฮ้ยเชี่ยชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ โดนขัง
เฮ้ยเอา อะไรอะ
มันบอกให้ช่วยเราบอกให้ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยช่วยฉันด้วย help me
Help me อะไรอะ เฮ้ย อะไรเนี่ยอุ้ย จะ ตบผมเดียว
No talk No help me what what him
What No
No
เฮ้ย
ไป attack อือ กูต้องกลับไปที่รถเออ
ตาย
แล้วก็ได้จบแบบนี้อย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ
สรุปคือเราตายใช่ไหม
Where I am
ตายใช่ไหม
แล้วจบ
ตายแบบอย่างนี้เลยเหรอตายแบบอยู่ขั้วโลกเลยอะ
What where is now เฮ้ยมันถามว่าเราอยู่อุ้ยชิบหายตัวอะไรมา
ตัวอะไรครับ
ดูนะ
ผมไม่เห็นแล้วผมอยู่ขั้วโลกหนาวเลย
เฮ้ยนั่นน่ะข้างนอกนู้นนะ มองไปรอบๆดิมันจะมานั่นไง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ค้างเลยอ่ะ กีทีค้างเลยอ่ะ
กูก็ค้าง ขึ้นสวรรค์แล้ว
อ้าว อ่านว่าแล้วคุณผาตอนจบเอา
Thank for เอ้ย ไหน and good เอ้ย Herobrine
โรบาย อะไรอ่ะ
มันอ่านมันบอกว่า thank for playing
โอเคครับสำหรับ
อย่าพึ่ง
เอา
มาดูนี่ดิ
มันมีกดด้วยเหรอ
อย่าพึ่งเอ้ย โอ้เอ้ยกูอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย เอาหน้าชิดกำแพงเลย เอามันจบแล้วเหรอ
มึง นี่ฮีโร่บายเต็มเลยสวัสดี
อ้าว ฮีโร่บายล้อมรอบ
โอเคเรียบร้อย
โอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับ แมปผีที่น่ากลัวที่สุดใน เซิร์ฟเวอร์นี้ครับคุณผาหายครับ ผมอยู่ตรงที่เราเกิดเริ่มแรกเลยครับ
นี่ไง โอเค good อะไร good work don't forget เฮ้ยมันบอกเอ้ยไอ้เติ้ล
ฮะ
มันบอกอย่าลืมอัดคลิปแมปเราด้วยล่ะมันบอกเงี้ย
เอออ่านแล้วครับ ไม่ต้องง่วงครับ เจ้าของ map นะบอกเลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่สร้าง map ดีๆแบบหลอนๆให้พวกผมนะครับ ถ้าเกิดมี map อะไรแบบเป็นภาพมัน
เจ้าของแมป
bug บ่อยจังวะ แบบ
เจ้าของแมปเกม
เป็น map เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับ ก็แนะนำมาหน่อยนะครับ map ผีแล้วกัน เอา map อะไรก็ได้ นะครับ ถ้าเกิดอยากให้พวกผมเล่นต่อนะครับ
อะไรก็ได้
ถ้าเกิดชอบกดไลค์ ถ้าเกิดอยากให้คนอื่นกดแชร์ แล้วอย่าลืมกด sub ถ้าเกิดไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกด sub ที่ P Game C ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไปนะจ๊ะ สำหรับพันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again today บ๊ายบายจ้า บายครับคุณผาบายครับ
เดี๋ยว
โจมีโจด้วยบายจ้า
เดี๋ยว